สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี กวางชนด้วงกวางกวางชน ทุกท่านท่านใดที่ยังมีกวางเป็นในบอลไปสนามนะครับขอแนะนำตัวนี้นะครับ วี ไอ พี ของทางซุ้มทางค่ายของเรา วี ไอ พี ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้คัดจำมาแล้วนะครับสองคาม หันน้ำอดน้ำทนหันความฉลาดหันความรวดเร็วหันความดุดัน
อ้าวเขาไม่ให้เข้า
เชิญติดต่อมาเลยนะครับขนาด สองจุดเจ็ดห้า หกจุดแปดสอง สองจุดเจ็ดห้า หกจุดแปดสอง นะครับกวางคัดจามมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมชนนะครับเลี้ยงแล้ว เชิญเลยนะครับขอบคุณครับทักมาได้เลยนะครับ